สวัสดีครับ มื้อนี้วันที่ 15 เดือน 1 ปี 65 ครับ ที่ต้นงัวน้อยครับมื้อนี้ งัวน้อยข่อยเบิดมื้อบ่ได้กินนมเลย โอ้ย กำลังได้ 2 เดือน แม่ก็เป็นหยังคือเป็นจั่งซั้นเนาะ บ่ได้กินนม ที่ต้นงัวน้อยครับ พอดาแม่เพิ่นติดเซิงครับ เป็นสัด บักนี่ก็บ่กินหญ้าคือกัน บักแดงๆ ย่างนำก้นนี่ เบิดมื้อ เฝ้าของเบิดมื้อ หญ้าบ่กินก็ได้ ว่าแต่ได้ดมเขาก็มีแฮง เฮ็ดหยังเขาก็บ่ได้ ขาเหียนๆ เต้นโคมแต่เขา โอ้ย หันขึ้นอีกแล้ว นั่น บ่ได้เนาะ น้อยๆ ขาเหียนๆ หนึ่ง ผู้บ่าวลอยกับตัวใหญ่ๆ ก็เขาบ่มัก เขาบ่ให้เข้าใกล้ ขาวๆ หล่อๆ ก็บ่มัก มักแดงๆ ลายๆ ซะ <laughs> มาอยู่นำลูกตัวที่ 3 แล้วครับ ที่กำลังจะทับนี่ครับ ลูกตัวที่ 2 ลูกตัวที่ 1 ยืนหลังแดงๆ ขาขาวๆ นะครับ ให้ตัวแม่มาสองตัวแล้ว ลูกเพิ่นได้ 2 เดือน แม่มันก็ทับแม่นี่ มดลูกเพิ่นดีครับ ทับตัวเดียวก็ติดครับ ดอขนาด งวดนี้เจ้ายังใส่เนาะ KF31 เพิ่นว่าจังๆ ต้องใส่ของปลอม ใส่ของแท้โลด อันนี้ก็นับมื้อไปอีก 4-5 มื้อ อีนี่ครับ สิขึ้นต่อกับอี โอ้ กับอีขาวๆ นี่ครับ อีหยก แม่บักแดงๆ ดมเขาอยู่หั่นครับ หมอนี่อีก 4-5 มื้อ ขึ้นพร้อมกันสองแม่ครับ รอบต่อไป หญ้าก็สิบ่มีกินแล้วล่ะครับพี่น้อง หาหญ้ากินยากแล้ว เริ่มแห้งเขาแห้งเขาแล้ว ฝนก็บ่ตก มันเป็นจั่งใดน้อ ฟ้าฝนก็ได้ ตกพอหญ้าป่งให้กินแหน่ก็บ่ หมอหล่อๆ ขาวๆ นี่เขาบ่มักครับ พวกมักบักน้อยๆ แดงๆ หมอนี่เข้าใกล้บ่ได้เลย บ่าวลอยข่อย ตาย หากินซี้นสู บ่าวลอยข่อยก็เป็นซี้วะ โอ้ มักผู้ชายบ่หมอนี่ แม่นกระเทยบ่ ไล่กอดแต่บักก้องวะ <laughs> ผู้สาวบ่มัก มักแต่ผู้ชาย <laughs> โอ้ย บักกระเทย กระเทยเฒ่า <laughs> ไปกอดแต่บักก้อง <laughs> ผู้สาวบ่กอด โอ้ หมอนี่แม่นซ่างเป็นเนาะ บักก้อง <laughs> นั่น เห็นว่าเขาบ่มักเพิ่นก็ไล่เพิ่นหนี ถ้าบักน้อยๆ นี่เขาเพิ่นมักอยู่นี่ หนังหนาๆ ซาใหญ่ๆ ดากใหญ่ๆ นี่ครับ ดากใหญ่กว่าอ้ายแล้ว อ้ายเกิดก่อน 4-5 เดือนพุ้น ซุมื้อใหญ่มาส่ำเขาแล้ว ขาก็ใหญ่กว่า ดากก็ใหญ่กว่า ให้ลูกดีครับ ยก แม่เพิ่นขี้ร้ายคือหินนี่ล่ะ <laughs> แม่เฮ็ดกองจ้อง ลูกเฮ็ดอึตึ <laughs> แม่เพิ่นกำลังอ้วนครับ กำลังเป็นสัด เป็นสัดไปรอบหนึ่งแล้วล่ะ มันขึ้นบ่แฮงปานใด เลยบ่ได้เอา ว่ารอบที่สองอีกจัก 4-5 มื้อเนี่ยครับที่ทับ อ้าย ลักกินมันเพิ่นอีกแล้ว โอ้ย อีนี่ขอไล่มึง โอ้ย เฮ้ย นี่ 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 โอ้ ขี้มึนนี่ดีว่ะ เอ้ย ขี้แตกซะบ่ ไปแม่ โอ้ สูนี่แม่ เป็นจั่งใดวะ ไฮ่มันเพิ่นครับ เพิ่นมักขึ้นมากินหญ้า หญ้าอีหยังบุนี่นี่ หญ้าเป็นหญ้าป่องๆ ขนบ่ค่อยมีดอกครับ หลายๆ อยู่ดอก หญ้านี่ครับ กินดีครับนี่ หญ้าอีหยังเขาเอิ้นหญ้าหยังบุ งามงาม นี่เพิ่นย่ำ พากันย่ำหลาย สิพอเดือนแล้ววะครับ ผมมาปล่อยกินดู ปงบ่ทันเลย ฝนก็บ่ตก ช่วงนี้ก็เวลามืดแล้ว เริ่มสิมืดแล้วครับ แฮ่งค่ำแฮ่งมืดแฮ่งกินดี งัวก็ได้ หมูก็บ่มีจับ หาจับหมูก็จับยากๆ หาหมูก็บ่มี มันเลี้ยงแต่งัวอยู่นี่ละ หมูกับพ่อค้าหลายๆ พ่อค้าแล่นญาติกัน พ่อค้าแว่นหมาว้อ ผู้หนึ่งให้ 95 ผู้หนึ่งให้ 96 ผู้หนึ่งให้ 93 14 อยู่นี่ 92 90 ก็มี 80 ก็มี โอ้ย ค้าขายหมูก็ได้ ซื้อตัดกันสู้กันเท่านั้นเพื่อนๆ จ่มให้พ่อค้าหมูกัน คนเลี้ยงงัวก็จ่มให้พ่อค้าหมู เจ้าซื้อตัดข้อย ข้อยซื้อตัดเจ้า ข้อยเอาชนะเจ้าอยู่นี่แหละ ปานคนเลี้ยงหมูเขาบ่รู้ราคาฟาร์มจักบาทก็ได้ สิรู้แต่เจ้าของบ่ราคาฟาร์ม บ่รู้ตนผู้เขาเลี้ยงนำแน่เด้อ เบิ่งกันเอาเด้อครับพี่น้อง คนเลี้ยงหมูก็เบิ่งกันเอา คนเลี้ยงหมูก็สิตายกันละ อย่าว่าแต่เพิ่นได้ราคาแพง ว่าเพิ่นได้กำไรหลายแล้วเถาะ เพิ่นก็บ่ได้หลายดอกครับ ราคาอาหารมันก็เด้งขึ้นหลาย เหลือตนเพิ่นนำ ต่างคนต่างเหลือตนกัน อยู่ร่วมกัน สิเอาแต่ผู้เดียวหลายก็บ่ได้เด้คนเฮา เหลือตนผู้เพิ่นเลี้ยงนำ ผู้เพิ่นเลี้ยงราคาอาหารก็เด้งดึงดังดึงดัง สิเด้งไปหยังกระดอกกระเดี้ยบุ เอาครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ งัวน้อยผมบ่ได้กินนม สูนให้มัน บักก้องเฝ้าแต่ผู้สาว ผู้สาวก็ผู้สาวเฒ่าๆ ผู้บ่าวส่ำน้อยมักผู้สาวเฒ่า